จะปีใหม่แล้วนะครับ มีรถเก๋งขับหรือยังเดี๋ยวพามาดูนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนี่เลยครับ เป็นเจ้า Toyota Vios นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะครับ พี่น้องมาเพื่อโฉมหน้าแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่มาดูข้างหน้ากันก่อนแล้วกันนะ ข้างหน้านะครับนี่ครับมาพร้อมสเกิร์ตนะครับ ดูโคตรเท่เข้ารูปทรงมาก ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกระจังหน้านะครับ เป็นโลโก้ TOYOTA นะครับ เป็นชุบโครเมียม ส่วนโคมไฟนะครับ เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับนี่ฮะเหมือนตาคนนะครับ ดูแบบมีพลังมากนี่ฮะอย่างสวยครับ อย่างแจ่มเลยครับอย่างแจ่มเลย ไฟตัดหมอกมีมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อครับ มาดูด้านข้างต่อนะครับนี่ฮะมาดูเห็นแล้วฮะล้อแม็กนะครับ นี่ยี่ห้อมารินซ่านะครับ เป็นล้อแม็กแบบรูปทรงแบบสไตล์สไตล์รถเบนซ์นะครับ แต่มาใส่คันนี้ลงตัวมากนะครับ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับยางก็ยางขอบ ดอกเต็มนะครับ เปลี่ยนมาใหม่เลยครับพี่น้องนี่ขับแบบยาวๆครับ ขับปีนี้ครับเปลี่ยนอีกสองปีก็ยังได้ฮะเนี่ยสเกิร์ตนะครับนี่ครับด้านข้างก็มีส่วนกระจกมองข้างนะครับ เพิ่มเติมไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ช่วยให้ความปลอดภัยดีขึ้นครับ ส่วนกันสาดติดมาแล้วครับ ฟิล์มนะครับดำดำติดมาใหม่นะครับ ชุดสีนะครับ โดยรวมนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เห็นอย่างเงี้ยครับเป็นเดิมโรงงานมานะครับพี่น้องประตูเห็นอย่างเงี้ยครับเดิมๆไม่เคยทำสีไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะครับ มาดูด้านท้ายต่อครับ ต่อด้านท้ายเลยครับ ด้านท้ายกันเนี่ยฮะโดยประมาณนะครับมีสเกิร์ตหลังเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งมาเพื่อความเท่นะครับ ก็จะเหมือนกับท่อออกสองข้างแต่มีแค่ข้างเดียวนะครับพี่น้องเอ่อโดยรวมนะครับคันนี้เดิมๆทั้งหมดครับเดี๋ยวผมพาดูใต้ฝากระโปรงนะครับ พาดู ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวซีดานเก็บของได้เยอะนะครับ นี่ครับ ตัวรอง เวลาเก็บของให้ไม่ให้มันเปียกหรือเปื้อนนะครับ ตัวนี้เก็บทำความสะอาดง่ายยางอะไหล่ครบนะครับ ค่อนข้างที่จะเดิมเลยครับนี่ฮะยางอะไหล่ก็มีครบเลย ใครได้ไปใช้งานนะครับ เป็นรถน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าจะต้องซ่อมจุกจิกเลยครับ ขับได้ไกลๆสบายๆครับแอร์เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวดูภายในต่อครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังมาอย่างสมบูรณ์นะครับ อย่างเข้าที่เข้าทางของที่เลยทีเดียวเลย ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับพี่น้อง ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กครับซ้ายขวาเนี่ยสัญลักษณ์แอร์แบ็กนะครับนี่ฮะ ชุดเครื่องเสียงก็เดิมโรงงาน ชุดคอนโซลก็สีดำแบบเท่ๆดุๆเลย ส่วนเลขไมล์หนึ่งแสนก็อีก ห้าพัน กิโลครับรถคันนี้นะครับปี สิบหก เลขไมล์ขนาดนี้ สมบูรณ์มากเลยครับ ใช้งานน้อยมาก ใครได้ไปใช้งานนะครับ บอกเลย ขับแบบยาวๆครับ ยางก็เยอะดอกเต็ม โอ้สุดยอด เท่ก็เท่ครับ สาวเหลียวมองแน่นอนนะครับคันนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับสุดยอดครับ ดูภายนอกภายในแล้วครับ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องต่อ นี่ขอเปิดกระโปรงแป๊บนี่ครับ ห้องเครื่อง ผมอยากจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ความเดิมนะครับ ไม่ว่าน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยแกะเลยครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ครับ ของตัว VIOS คันนี้ปี สิบหก นะครับ ใช้แบบยาวๆ แบตก็ใหม่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่าอะไรให้ฟัง ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เจ้า TOYOTA VIOS เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ บอกเลยครับ ผ่อนโคตรเบาโคตรสบายฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน จะได้ชุดแต่งล้อมงล้อแม็กอย่างนี้ไปเลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน นะครับพี่น้อง ตลอดสัญญาอายุสัญญาเลยนะครับ ท่านใดสนใจเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะฮะ หรือจะเป็นทางทางช่องทางเพจ ช่อง YouTube ช่อง TikTok อะไรครับ ติดตามแล้วก็สอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ จองรถวันนี้นะครับ ได้ขับช่วงปีใหม่แน่นอนครับพี่น้อง รีบๆเลยนะครับ